นี่ก็คือให้เขาหั่นมาครึ่งกิโลเนาะไส้อั่วตับ คือรสตับเข้มข้นมากกลิ่นสมุนไพรเต็มกำลังจะกินได้เพลินๆเราติดต่อพูดคุยเขาดูฮะส่งทั่วประเทศเหมือนกันเขามีวิธีการจัดส่งกันอยู่นะฮะ สวัสดีครับ Eat Around with Bryan นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันกลับแล้ว ก็เลยสั่งซื้อของฝาก ของฝากอย่างหนึ่งที่ไบรอันชอบมาก นั่นก็คือไส้อั่วนั่นเองครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำไส้อั่ว 3 เจ้าเด็ดแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นความเด็ดในใจของไบรอันแล้วกันมั้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเจ้าแรกเนี่ยโดนป้ายยามาจากคุณบิ๊มกินแหลกฮะเขาว่า ไส้อั่วแม่อุไรที่อำเภอสันกำแพงเนี่ยมีไส้อั่วตับ ซึ่งถือว่าแปลกใหม่แล้วก็เด็ดมากๆ นี่ก็เลยแบบคุยกับ คุณจิวเนาะซึ่งเป็นน่าจะเป็นลูกสาวแม่อุไรนี่อันนี้เดาเนาะก็คุยว่ามาส่งในตัวเมืองเชียงใหม่ไหมเขาบอกว่าส่งค่ะแต่ถ้าเกิดสั่งไม่ถึง3กิโลเนี่ยขอคิดค่าส่ง100บาทแล้วก็แล้วเอางี้แล้วกันก็เรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหา แบบแรกๆกันแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดขับไปก็ครึ่งชั่วโมงขับกลับก็ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยให้เขามาส่งน่าจะสะดวกกว่าอะไรเงี้ยก็เลยนัดรับกันแถวแบบนอกเมืองนิดนึงนะครับนี่ก็อยู่กับป้าอุดดี้นะฮะนี่ก็คือให้เขาหั่นมาครึ่งกิโลเนาะไส้อั่วตับ เนาะแบบหั่นแล้วก็มีแบบที่เราแพ็คกลับบ้านด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะนี่คือไส้อั่วตับนะคุณผู้ชมจะชิมไหมนะ อร่อยอ่ะ คือรสตับเข้มข้นมาก คือตับคุณไม่เคยกินอย่างนี้มาก่อนอ่ะ บางคนชอบกินตับนะไม่ชอบกินตับนี่ก็จะลำบากนึง เนี่ยไม่อร่อยนะหยิบชิ้นสองแล้วจ้ะ คือความสมุนไพรจะไม่เยอะแต่ความตับนี่คือ มาเต็มจริงๆอร่อยมากๆใครชอบตับแนะนำมาลองฮะทริปเชียงใหม่ของเราเนี่ยถือว่าสิ้นสุดลงแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับครับแต่ว่าการรีวิวของเราไม่สิ้นสุดถ้ายังจำได้เมื่อเช้าเราขับไปเอาไส้อั่วตับแม่อุไรจากอำเภอสันกำแพงใช่ไหมครับแต่ไม่ได้จบแค่นั้นฮะเรามีไส้อั่วอีก2เจ้าที่อยากจะแนะนำให้คุณได้รู้จักนะฮะ ไส้อั่วเจ้าแรกนี้นะฮะอาจจะไม่มีนี่เป็นถุงนี้เคยเขาหั่นมาให้เพราะต้องการชิมแล้วก็บางส่วนก็หล่นลงใต้เครื่องแล้วนะฮะไส้อั่วนี้ชื่อว่าไส้อั่วเก๊าบ่าขามจากกาดแม่เหียะนะฮะเพราะมีหลายคนบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น คนท้องถิ่นเชียงใหม่หรือพี่ก้อยเองก็เคยบอกว่าเจ้านี้คือดีอะไรเงี้ยแล้วก็มีชื่อ เท่าที่ดูอันนี้ก็เป็นไส้อั่วที่มีความแบบ เรามองเห็นไหมก็คือถึงพริกแกงเหลืองๆอยู่นะ ว้าว อร่อย กลิ่นสมุนไพรเต็ม แล้วก็ ส่วนหมูกับมันกำลังดี เลย นะฮะ นี่คือ ไส้อั่วเก๊าบ่าขามอีกเจ้าแนะนำนะเจ้านี้เป็นเจ้าที่ ยืนหนึ่งในใจไบอันมานานนมแม่ไบอันก็ชอบมากแล้วก็ ไบอันรสกลางๆหลายๆคนคงชอบแต่คนเมืองบางคนจะรู้สึกว่า มันอาจจะอ่อนไปมั้งแต่ไบอันว่าก็ชอบคือ ไส้อั่วดำรงนะฮะไส้อั่วดำรง ไส้อั่วดำรงนี่ก็ ตอนนี้มีสาขาที่วังหินแล้วที่กรุงเทพแล้วก็จะซื้อหาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วไส้อั่วดำรงหรือแม้กระทั่งไส้อั่วเก๊าบ่าขามหรือแม้กระทั่งไส้อั่วตับแม่อุไรเนี่ย เราติดต่อพูดคุยเขาดูฮะส่งทั่วประเทศเหมือนกันเขามีวิธีการจัดส่งกันอยู่นะฮะแต่เนี้ยถ้าเกิดในกรณีที่มาที่เมืองเชียงใหม่ ต้องการเขามาส่งขี้เกียจไปซื้อเองเนี่ยอย่างไส้อั่วดำรงอยู่กาดหลวงอาจจะที่จอดยากอะไรเงี้ยนะไส้อั่วดำรงเขาบอกว่าถ้าเกิดสั่ง500 บาทขึ้นไปส่งในตัวเมืองเชียงใหม่ฟรี ส่วนไส้อั่วเก๊าบ่าขามสั่ง3 กิโลขึ้นไปส่งฟรีแต่บ้านสั่งไม่ถึงก็ค่าส่ง50 บาทในเมืองเชียงใหม่นี่คือไส้อั่วดำรง ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่มากนะฮะแล้วก็ สีจะไม่ค่อยเหลืองพริกแกง เหมือนเก๊าบ่าขามนะฮะแต่ขออนุญาตหักเนาะ ใช่แต่ก็ยังมีพริกมี ต่างๆนานาเนี่ยอาจจะเย็นนิดนึงเพราะว่า เขาแช่เย็นมาเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้หั่นมาด้วย กระบงรสกลางๆคนเมืองใครชอบจ้างสูงมันอ่อนแต่มันจะกินได้เพลินๆหมูกับมันสัดส่วนดี แต่ว่าอาจจะไม่พริกแกงไม่ได้ เหลืองแบบเก๊าบ่าขาม แต่ก็ยังมีพริกมีสมุนไพรอยู่นะฮะ ก็อยากจะแนะนำไส้อั่ว3เจ้านี้คนอื่นอาจจะชอบเจ้าอื่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้มีโอกาสจะได้ซื้อ มาลองชิมดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าที่เลือก3เจ้านี้คือ1ดำรงเนี่ยรสมันกลางๆรสมันกินง่าย อาจจะไม่ถูกใจคนเมืองเพราะว่ามันไม่แบบ พริกแกงจัดจ๋านะครับเก๊าบ่าขามถึงพริกแกงนะแต่ไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้มันมากกำลังดีอันนี้ก็อร่อยแนะนำเลยแล้วก็ไส้อั่วตับแม่อุไรเนี่ยไม่เหมือนใครแล้วก็คนชอบกินพวกตับกระเทียมตับทอดอะไรเงี้ย กินคู่ข้าวเหนียวจะเลิศมากนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตาม Eat Around Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram EP หน้าจะอยู่จังหวัดไหนอย่างไรกินอะไรฝากติดตามด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ